FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ พี่น้องก็ วันนี้ก็พา FC ก็มาอยู่ในป่าครับวันนี้ก็ มา ในป่ามาเก็บใบสำสาพี่น้องนะครับ หรือใบก้ามปูนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่าวันนี้มาเก็บใบสำสาเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ ต้นใบก้ามปูหรือใบสำสานะครับ ต้นใหญ่มากพี่น้องต้นนี้นะครับ ก็ ร่มรื่นดีนะครับ ก็มาเก็บใบมากวาดใบกันไปนะครับทำดินปลูกเนาะนะครับ ก็เป็นอาชีพนะครับเลี้ยง ครอบครัวนี่แหละนะครับ ก็จักเสียดยังพี่น้องนะครับกับบ่เฮ็ดดินปลูกก็ได้ ตอนนี้ก็ยังมองหาช่องทางที่จะเพิ่มรายได้ไม่ออกนะครับ ก็สำหรับนี่ครับการทำดินปลูกเนาะผมก็ทำมาประมาณ 4 ปีนะครับ ก็เพิ่มทักษะไปเรื่อยๆนะครับ มาวันนี้ก็จะมาพูดถึงนี่แหละพี่น้องนะครับ การเรียนนะครับ คือช่วงที่ผ่านมามีนาเมษานี่นะครับ ช่วงปิดเทอมเนาะ สอบแล้วก็คะแนนเกรดก็ออกกันนะครับ ก็เห็นผู้ปกครองเห็น นี่หลายคนพี่น้อง <coughs> ก็โพสต์กันลูกเกรดดีๆทั้งนั้นพี่น้องเกรด3เกรด4นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาพูดนะครับ เรื่องการศึกษานะครับ อันนี้พูดนี่คือไม่ได้ว่าอิจฉาด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อยากให้นะครับ เรามาคิดดูพี่น้องนะครับ การศึกษานี่นะครับ เรียนเก่งนะครับ เรียนไปเป็นวิศวะบ้าง เรียนจบพยาบาลเรียนจบ เป็น บัญชีบ้างอะไรต่างๆ พี่น้อง เมื่อเรียนจบไปนะครับ ชีวิตก็ ต้องต่อสู้ในโลกในสังคมนะครับ ก็ต้องไปสอบแข่งกันนะครับ ก็ต้องไปแข่งขันกันอยู่ตลอดพี่น้อง เมื่อเราเข้าไปทำงานนะครับ เข้าไปทำงานแล้วนะครับ เราก็ต้องไปแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานอีกพี่น้อง เพราะว่านายจ้างนี่ก็ อยากจะจ้างเขาแล้วเนาะ ก็อยากได้งานมันออกมาดีนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของนายจ้างพี่น้อง จ้าง100เขาก็ต้องอยากได้งาน500นะครับ จ้าง100เขาก็อยากได้งาน1,000นะครับ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาของนายจ้างนี่แหละพี่น้อง ชีวิตนะครับ ชีวิตที่ เขาให้เราเรียนนะครับ ให้เราศึกษานี่นะครับ การเรียนพี่น้อง สอนให้เราแข่งขันกันนะครับ สอนให้เรานี่ นะครับบ่ฮู้จักพักผ่อนพี่น้อง สอนให้แต่คนเก่งๆนะครับ เหมือนกันที่เวลารุ่นเราที่รุ่นผมเนาะนะครับ เวลาไปเรียนนะครับ ครูก็จะชมแต่คนเก่งๆนะครับ แต่คนไม่เก่งเลยคนครูไม่ค่อยชมพี่น้องนะครับ ไผก็อยากไปอยู่กับคนเก่งคนดีคนหล่อคนสวยนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกนะครับ แต่วันนี้นะครับก็อยากจะบอกว่านะครับ สมัยนี้หรือว่าโลกอนาคตพี่น้อง มันไม่จำเป็นครับต้องมีเกรดการเรียนที่ดีนะครับอย่าไปเน้นพี่น้องอย่าไปเน้นมากนะครับ ต่อไปนะครับ คนเราเนี่ยนะครับมันจะแย่งแข่งขันกันหาเงินหาทองพี่น้องแข่งขันกันนะครับแย่งอาชีพกันนะครับ ถ้าใครไม่เก่งไม่เก่งจริงเนี่ย นะครับ อย่าหวังว่าจะได้ทำนะครับต่อไปนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่แหละครับอย่าไปมองแล้วก็อย่าไปโฟกัสแค่การศึกษานะครับ ให้เราปลูกฝังนะครับทักษะในชีวิตนะครับของลูกๆเรานะครับ แต่ทักษะการหาอยู่หากินพี่น้องนะครับใส่เบ็ดนะครับไปหาไต่กบก็ได้นะครับ หาไอ้แง่ไข่มดแดงนะครับทุกอย่างคือมันเป็นทักษะนะครับคือเอาชีวิตรอดเอาตัวเองรอดนะครับ แล้วไอ้ สิ่งที่ผมว่าทักษะไปแง่ไข่มดแดงมากไปมดแดงนี่นะครับมันก็ขายได้พี่น้องหาเงินได้เหมือนกันนะครับบางครั้งนี่นะครับอย่าไปโฟกัสการศึกษานะครับอย่าไปว่าลูกต้องได้เกรด4บางครั้งนี่ คนเกรด4พี่น้อง ไปทำงานเนี่ยทั้งวันทั้งเดือน แต่ต้องมาซื้อไข่ทำงานทั้งวันเนี่ยเพื่อมาซื้อไข่มดแดงกับคนแย่ขายเนี่ยอย่างไอ้ คนจบป.6 อย่างเงี้ยโลละ400อย่างเสียเขาก็ซื้อกินนะครับ นี่แหละ บางทีนี่มาลองคิดดูนะครับว่า คนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ย อาจจะเก่ง กว่าคนที่เรียนหนังสือเก่งก็ได้พี่น้องเอาง่ายๆคือว่าคนโง่ตอนเรียนนะครับอาจสิฉลาดหรืออาจสิเก่งกว่าคนเรียน หนังสือเก่งก็ได้นะครับอันนี้มันจริงๆนะพี่น้องนะครับอันนี้เราจะเห็นนะครับคือ เขาเอาตัวรอดได้แล้วก็เห็นนะพี่น้องบางคนนี่จบแค่ป.4 หรือจบป.6 นี่เป็นเศรษฐีรวย หลายร้อยล้านนะครับ ไอ้เจ้าสัวนี่ในเมืองไทยนี่ ผมว่าได้เลยพี่น้องว่าไม่มีใครเรียนจบสูงหรอกครับตอนที่เป็นเด็กนะครับแต่อย่าลืมว่า เขาเรียนจบไม่สูงในพี่น้องป.4 ป.6 นี่แต่เขาสามารถ จ้างด็อกเตอร์มาทำงานกับเขาได้อะ นี่แหละบางทีมันเป็นทักษะนะครับทักษะในชีวิตการเอาตัวรอด บางคนนี่เขาก็ทักษะในการค้าขายนะครับมันหลายอย่างพี่น้อง คือบทเรียนนะครับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องต่างๆ ในหนังสือนี่นะครับมันไม่สามารถ ที่จะ นำมาใช้กับชีวิตเราได้ หมดทุกข้อพี่น้อง เหมือนกันที่ตอนเราเรียนหนังสือเนี่ยนะครับเลขยกกำลังกับ ถอด square root เนี่ยนะครับ มีใครเคยเอามาใช้ในชีวิตไหมพี่น้องนะครับ อย่างมากเขาบวกลบคูณหารนะครับ ใช่ไหมอย่างมากก็สิบวกลบคูณหารซื้อของมาทอนเงิน ชีวิตมันอยู่แค่นี้นะครับอยากให้ปลูกฝังในการใช้ทักษะชีวิตให้มากพี่น้องเพราะว่า ถ้าเราเรียนแล้วนี่ถ้าเราไม่เก่งจริงเนี่ยครับเรียนหนังสือถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยไปสอบทำงานเข้าไม่ได้พี่น้องก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครรับมันก็ต้องมาใช้ทักษะในชีวิตนี่แหละในการเลี้ยงชีพเหมือนเดิม หรือนะครับพี่น้องเมื่อเฮาได้เฮ็ดงานนำเขาแล้ว อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการแข่งขันมันสูงนะครับเขาก็ต้องแข่งขันเมื่อเราแข่งขันไม่ได้นะครับ เขาก็อาจจะจ้างเราออกนะครับ หรือว่าเขาอาจจะไล่เขาคงไม่ไล่นะพี่น้องเนาะนะครับ ให้พิจารณาตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ เงินเดือนเมื่อมันสูงมากสิ เขาให้เขาออกปุ๊บเนี่ย เมื่อเราแก่ตัวเราจะทำอะไรเลยพี่น้อง ถ้าเราไม่มีทักษะในชีวิตเลยดำนาก็บ่เป็นเนาะ ไปไต่กบใส่เบ็ดก็บ่เป็นเนี่ยนะครับ เก่งอยู่เป็นด็อกเตอร์แต่หากินบ่เป็นนะ เงินที่หามาได้นี่ คือใช้ไปมันก็หมดนะครับขายของก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย คือจะมัวแต่เอาความรู้ในตำราเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันบ่ได้อีหลีนะครับ อย่างนี้แหละครับ คืออย่าไปโฟกัสเลยนะครับ การศึกษานี่นะครับ แค่ให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ให้มีเรียน ได้เรียนรู้อ่านออกเขียนได้นะครับ บวกลบคูณหารได้นะครับ ก็โอเคนะครับ บางคนเนาะพี่น้อง เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ได้แต่เกรด4จบออกมาพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น แต่บางคนจบป.4 ป.6 เขาบอกภาษาอังกฤษเก่งกว่าคนที่เรียนหนังสือสูงๆก็มีเอานี้มันก็ อันนี้มันก็แปลกนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ FC ฟังนะครับ ว่าอย่าไปโฟกัสนะครับ การศึกษานี่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เรียนพี่น้อง อย่าไปโฟกัสให้มากนะครับ แค่ให้รู้พื้นฐานบวกลบคูณหารได้นะครับ แต่ต้องบวกทักษะในชีวิตไปด้วยนะครับ เพราะโลกในอนาคตนี่มันน่ากลัวพี่น้อง ถ้าเราไม่มีทักษะเลยนี่ เราบ่มีหลักชีวิตเลยเนี่ย มันอยู่ยากนะครับ มันอยู่ยากจริง ๆนะครับ แล้วยิ่งถ้าเจอเศรษฐกิจนะพี่น้องนะครับ ยิ่งเจอเศรษฐกิจเนี่ยบริษัทเนี่ยค้าขายไม่ได้เนี่ยส่งออกไม่ได้เนี่ยเขาจำเป็นต้องจ้างคนออกนี่นะครับ ออกมาตอนแก่นี่ทำอะไรกินทีนี้เป็นบ่ ออกมาตอนแก่นี่มีอยู่แล้วบ้านมีอยู่แล้วรถนะแต่ว่าบ่มีเงินนะ มีเงินเก็บอยู่แต่ว่ามีอาชีพรองรับอ่ะ จะทำอะไรทีเนี้ย นะครับ อย่างนี้แหละนะครับ เราต้องคิดให้ดีครับว่าการเรียนนะครับเรียนนะครับ มันต้องคู่กับทักษะในชีวิตด้วยนะครับ เรียนได้เกรด4เนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกพี่น้อง เขาบอกว่าเรียนเก่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญทำงานให้เป็นสำคัญกว่านะครับเอาอย่างที่ละพี่น้อง FC ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC เด้อทุกคอมเมนต์พี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยสำหรับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ